各位大德，大家好，欢迎来参加超度法会。今天是大佛日，我们来累积功德，把功德回向给历代祖先以及过世的亲戚朋友。虽然大家不方便来寺院，但只要大家以法喜的心来参加线上法会，我们将会获得不可思议的功德。在大佛日修功德是一种续佛慧命，也是表达孝顺的一种方式。也就是说，虽然我们的历代祖先已经往生了，我们也可以把供养斋僧、诵经打坐等等所修过的功德回向给他们。
สวัสดีค่ะท่านสาธุชนทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิธีปุพพเปตพลี อุทิศบุญแด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว และสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา วันนี้เป็นวันพระใหญ่ แรมสิบสี่ค่ำเดือนเก้า ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้จึงเป็นโอกาสอันดี ที่ทุกท่านจะได้มาสั่งสมบุญใหญ่ร่วมกัน ไม่ว่าจะอยู่ที่แห่งใดในโลก เพียงทุกท่านได้ส่งใจมาร่วมพิธีผ่านซูม ด้วยความปลื้มปิติ บุญก็เกิดขึ้นอย่างมหาศาลค่ะ การทำบุญในวันพระใหญ่เป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา และพวกเรายังได้แสดงความกตัญญูต่อบรรพบุรุษบุพการี ผู้มีพระคุณผู้ล่วงลับ เรียนเชิญทุกท่านได้นึกถึงบุญที่ได้สั่งสมมา ไม่ว่าจะเป็นบุญถวายภัตตาหาร สวดมนต์นั่งสมาธิ จากนั้นน้อมอุทิศบุญแด่หมู่ญาติค่ะ
请各位大德诚心的向僧团三顶礼。
ขอเรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่าน ตั้งใจกราบคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันค่ะ กราบ กราบ กราบ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ หาอันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุพพาคณมการังกะโรมะเส นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
接下来是求五戒仪式，请各位双手合十。
ลำดับต่อไปเป็นพิธีกล่าวคำอาราธนาศีลห้าค่ะ
智者们都说，戒是诸善之基础，诸善之源头，而且是诸法之主。哪一位持戒清净，心净化了，就会戒恶行，使心情愉快、开朗、舒畅、清爽，就能走向涅槃之路。所以，请各位专心一起诵念求受五戒词。
บัณฑิตทั้งหลายกล่าวว่า ศีลเป็นเบื้องต้น เป็นที่ตั้ง เป็นบ่อเกิดแห่งคุณความดีทั้งหลาย และเป็นประธานแห่งธรรมทั้งปวง บุคคลใดชำระศีลให้บริสุทธิ์แล้ว จะเป็นเหตุให้เว้นจากความทุจริต จิตจะร่าเริงแจ่มใส และเป็นท่าหยั่งลงมหาสมุทร คือนิพพาน ดังนั้นขอเรียนเชิญทุกท่าน พึงตั้งใจกล่าวคำอาราธนาศีลห้าโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ
请各位专心一起诵念求受五戒词。
มะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิมะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
อิสรณะคะมะนังนิธิตัง
อามะภันเต
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ กราบ กราบ กราบ
接下来是超度法会。
ลำดับต่อไปเป็นพิธีบุพพเปตพีค่ะ พรัมมาจโลกาธิปติสหัมปติ กัดอัญชลีอันทิวรังอายาจทา สันติทัสสตาปรชักขชาติกา เทเสตุธัมมังอนุกัมปิมัง ปะชัง
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กุศล ธัมมา อกุศล ธัมมา อัพยากตา มากตเม ธัมมากุศลายสมิงสมัยเย กามาวจรังกุศล จิตตังอุปานังโห ติโสมนัสสะหกตังญาณสัม
ปโย
ตังรูปารามนังวาสตารามนังวาคันตารมนังวารสารมนังวา
โพ
ทาปารามนังวาธัมมารามนังวายังยังวาปนะ ราปตัสมิงสมัยเยปัสโส โห ติอวิเคป
โหติเย
วาปนาตัสมิงสมัยเย อัญเยปิอาติปฏิจจสมุปปนนาอรูปิโน มาอิเม ธัมมากุศลา ปัญจขันธา รูป ขันโธ เวทนาขันโธสัญญาขัน สังขารขันโธวิญญาณ ขันโธ ตัตถกตโมรูป โธยังกินจิรูปังอติตานาคตปัจจุปันนังอาจังตัง ปะหิตาวาโอราริกังวาสุขุมังวาหินังวาปะนิ วายังทุเรวาสันติเก วาตเทกาจังอภิสัญญูอิตวา อภิ
สังกิปิ
ตวาอายังวุจติรูป ขันโธ สังฆโอ อสังขโหสังฆหิเตนะอสังฆหิตังอสังฆหิ นะสังฆหิตังสังฆหิเตนะสังฆหิตังอสังฆหิ นะอสังฆหิตังสัมปโยโก วิปโยโคสัมปโยเตนะวิปโย วิปโยเตนะสัมปโยตังอสังฆหิตัง ชะปัญญาติโย ขันธปัญญาติอายตนะปัญญาติธาตุปัญญาติสัจจปัญญา
ติอิน
ทริยปัญญาติบุคลปัญญาติเกตาวตาบุคลานังบุคลปัญญาติสมยวิมุตต อาสมยวิมุตโตโกปธรรมโมอโกปธรรมโมปริหานธรรมโมอปริ หานธรรมโมเจตนาคาโพ อนุรักขณาคาโพปุตุชโน ตระปุปโยประโตอภโยประโตปะภะคะมโนอภะภะคะมโน
นิยโต
อนิยโตปฏิปันนโกภเลทิโตอะระหะอะระหะตายปฏิปันโน บุคโล อุปลาปฏิสัจจิกาตปรมาเทนาติอามันตายโยสัจจิกาโตปรมัน
โทตโต
โสบุคโลอุปลาปฏิสัจจิกาตปรมาเทนาตินะเหวังวัตตาเพ อา นาอิอิงขหังหันจิบุคโลอุปลาปฏิสัจจิกาตปรมา นาติเตนะวัตเรวัตตาเพโยสัจจิกาโทปรมาโทตโตโสบุ
คโล
อุปลาปฏิสัจจิกาตปรมาเทนาติเมชา เยเกจิกุสลา ธัมมาสัพเพเตกุศลมูลาเยวะปนกุศลมูลาสัพ เต ธัมมากุศลาเยเกจิกุศล ธัมมาสัพเพ กุศลมูเลนะเอกมู เยวะปนกุศลมูเลนะเอกมูลาสัพเพเตธัม
กุศ
ลา เหตุปัจจโย อารามณปัจจโย อธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมัน ตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจ
จโยนิ
สยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจ
จโย
อาเสวนาปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอิน
ทริย
ปัจจโยชานะปัจจโยมัคคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุต
ตปัจจโย
อาติปัจจโยนาติปัจจโยวิกตปัจจโยอวิกตปัจจโย 接着请大家接受祝福，把功德回向给我们过世的历代祖先以及亲戚朋友。ลำดับต่อไปให้พวกเราตั้งใจรับพรพระ และอุทิศบุญกุศล ถึงกับหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วเป็นลำดับสืบต่อไป ยะถาวาริวะหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชันตุ สัพเพปุเรนตุสังขปา จันโทปนระโสยะถามณิโชติ ระโสยะถา
สัพพิติโย
วิวัญชันตุสัพพะโรโค วินัสตุมาเตภวันวันตราย สุขีทิขายุโกภวสาปิติโยวิวันชันตุสัพพะโร วินัสตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีทิขายุโกภวสาเพีย
ติโย
วิวันจันตุสัพพะโรโค วินัสตุมาเตภวันวันตรายโย
สุขี
ทิขายุโกภวะอภิวาทนาเส ริสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอ มาวาทันติอายุวันโนสุขัง พลังอัฏฐาสิเมอากาสิเมยาติเมตาสกาจะเมเป นังตากินังทาชาปุเพกตมนุสรังนะหิรุนัง
วาโสโก
วายาวัญญาปริเทวนานาตังเปตานามาทายะเอวันติทันติยาตโยอายัน
จะโค
ทากินาทินาสังฆามิสุปฏิทิตาทิกรตังอิตายาสถานะ อุปกาปฏิโสยติธรรมโมจะยังนิทัสสิโตเปตานะปูชา
กตา
หุลาลาปลัญจะเพกุณมโนปฏินังตุมเหหิบุญญังปสุ
ตัง
อนาปกันติภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพ
เท
วตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
ภวตุ สัพ
พมังกลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัส โสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา พสังฆา นุภาเวนัสตาโสติภวันตุเต
สาธุ
请各位大德诚心的向僧团三顶礼。
ขอเรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่านตั้งใจกราบคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันค่ะ กราบ กราบ กราบ
今天护持回向功德的功德主名单如下：黄正宏全家、江丽玲大德、高希礼全家及高宅地基主、罗吉才大德、赵凤金大德、罗世贵大德、罗子玉大德、赵自强大德、华美玲大德、赵嘉怡大德、赵美珍全家、释光明法师、莫关瑞兰大德、莫少文大德、莫少白大德、钟正莹大德、莫斐大德、陈昭义大德、陈蔡静慧大德、陈娟娟大德、林冠南大德、李金汉大德、李文丽大德、简菊大德、李佩芬大德、李启贤大德。
เจ้าภาพผู้ร่วมบุญพิธีปุพพเปตพลีประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีรายนามดังต่อไปนี้ค่ะ กัลยาณมิตรสุกเกษมไมตรีจิต ครอบครัวสุพรรณานนท์ กัลยาณมิตรนันทนาเทียนเมธากุล กัลยาณมิตรเล็กตาคง กัลยาณมิตรอดิศักดิ์ชื่นสบาย ครอบครัวกิติภูมิวงศ์และครอบครัวยนต์สุวรรณ กัลยาณมิตรปริชาติอินตะ กัลยาณมิตรณัฐพรโช และกัลยาณมิตรประสงค์ปัทวงศ์ค่ะ
今天的超度法会已圆满结束，请各位大德互相随喜功德。
พิธีบุพพเปตพลีในวันนี้ได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ สาธุ